ครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องติวกวนะครับการขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมนะครับสาขาวิศวกรรมโยธา นะครับในระดับภาคีวิศวกร ครับวิชานี้ก็เป็นวิชา วิศวกรรมการทางนะครับหรือวิชา Highway Engineering นะครับก็มาดูโจทย์ที่อยู่ในคู่มือเตรียมสอบกวเล่มนี้กันนะครับ โจทย์ข้อนี้นะครับถามว่าถนนเจริญกรุง นะครับก่อสร้างขึ้นในสมัยใดนะครับมาดูตัวเลือกกัน นะครับตัวเลือกที่1นะครับ สมัยกรุงศรีอยุธยาสมัยที่ ตอบข้อที่2ตัวเลือกที่2นะครับสมัยรัชกาลที่3คำตอบที่3นะครับสมัยรัชกาลที่4คำตอบที่4สมัยรัชกาลที่5นะครับก็มาดูการอธิบายนะครับ ครับถนนเจริญกรุงเป็นถนนที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับโปรดเกล้า นะครับ รัชในก็คือรัชกาลที่4ให้สร้างขึ้น เมื่อวันที่5กุมภาพันธ์นะครับพุทธศักราชปี 2404 นะครับแล้วเสร็จนะครับใน ปีพ.ศ. 2407 นะครับมีความยาวจาก ถนนสยามชัยนะครับถึงดาวคะนองนะครับ 8,575 เมตร นะครับ ก็ข้อนี้ก็ชัดเจนครับว่า สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่4นะครับก็คือคำตอบข้อที่3นะครับสมัยรัชกาลที่4ก็ มาดู เฉลยกันนะครับ ครับเฉลยก็ตอบข้อที่3นะครับก็คือสมัยรัชกาลที่4นะครับ ครับก็ คลิปถัดไปนะครับก็ มาดูโจทย์ข้อถัดไปที่อยู่ในคู่มือเฉลยเตรียมสอบกวของรายวิชาวิศวกรรมการหรือ Highway Engineering นะครับว่าจะมีการเฉลยและอธิบายไว้ลักษณะยังไง นะครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยกันนะครับ